สวัสดีค่ะ มาพบกันแล้วนะคะกับแก้วใจชาแนลนะคะ วันนี้แก้วใจชาแนลก็มีสมุนไพรนะคะ สมุนไพรดีๆสำหรับนะคะ ที่เกริ่นไว้ในหัวคลิปข้างต้นนะคะ ว่าสำหรับคนที่มีปัญหานะคะ ท้องผูก ไม่ค่อยระบาย ไม่ค่อยขับถ่าย 2-3 วันไม่อึนะคะ มาดูสูตรนี้เลยค่ะ เป็นสูตรเด็ดเคล็ดลับสำหรับคนที่อยากขับถ่ายตรงเวลานะคะ โดยการใช้สมุนไพรดีๆ รอบๆบ้านเราเนี่ยแหละค่ะ วันนี้มาดูกันนะคะว่าสมุนไพรตัวนี้มีชื่อว่าอะไรนะคะ เป็นสมุนไพร ต้นพัดนางชีนะคะ หรือ ที่เรียกกันว่า มือพระนารายณ์นะคะ แต่ส่วนมากเราก็จะเรียกว่าต้นพัดนางชีนะคะ เพราะลักษณะต้นจะคล้ายๆใบพัดเป็นใบพัดนางชีแบบนี้นะคะ แบๆออกมาเป็นเหมือนพัดนะคะ คนโบราณก็มักจะมีความเชื่อกันนะคะ ว่าต้นพัดนางชีปลูกไว้นะคะ หน้าบ้านหน้าร้านหน้า สำนักงานต่างๆจะช่วยนะคะ ป้องกันมนต์ดำคุณไสยที่ไม่ดีนะคะ ที่จะมาก้ำกายคนในบ้านนะคะ เป็นไม้เมตตามหานิยมนะคะ ชอบ เดี๋ยวนี้ก็มักจะปลูกเป็นสวนหย่อมนะคะ ตามอาคารบ้านเรือนหน้าร้านค้าร้านขายนะคะ นิยมปลูกนะคะ ต้นพัดนางชี ประโยชน์ของพัดนางชีก็คือสรรพคุณทางยานะคะ เป็นสมุนไพรที่ช่วย เป็นยาระบายนะคะ ใช้ใบต้มกินนะคะ 2-3 ใบนะคะนำมาต้มน้ำดื่มนะ จะช่วย ให้เราขับถ่ายระบายดีนะคะ หมอไทยเชื่อว่าว่านชนิดนี้รักษาอาการท้องผูกได้ดีค่ะ ไม่แพ้กับส้มแขกหรือ ดอกคำฝอยนะคะ เป็นสมุนไพรดีๆ ที่ใช้แล้วนะคะ ปลอดภัยนะคะ ใครที่อยากมีหุ่นสวยหุ่นดีนะคะ ก็นะคะแนะนำให้หาต้นพัดนางชีใช้ใบนะคะ ล้างน้ำให้สะอาดแล้วมาต้มน้ำดื่มนะคะ จะเป็นยาระบายขับถ่ายดีนะคะ ถ้าคนเราขับถ่ายดีจะมีสุขภาพที่ดีนะคะ ท้องไม่ผูก การที่ท้องผูกบ่อยๆนะคะ การที่เราไม่ขับถ่ายบ่อยๆ หมักหมมสะสมไว้นะคะ กากใยอาหารที่เราเป็น กากใยของเสียที่จะต้องขับออกไม่ได้ขับออกทุกวันนะคะ จะทำให้ เราสามารถเป็นมะเร็งลำไส้ได้นะคะ นี่คือเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่วันนี้ทางแก้วใจชาแนลก็นำสมุนไพรดีๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ ต้นพัดนางชี ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ